โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมนะก็อยู่ผม PETCHXYZ อีกแล้วนะครับก็วันนี้นะครับก็อยู่ slamdunkmobile นะโอเคครับผมก็ก่อนไปดูคลิปนะครับก็ขอฝากนิดนึงนะครับนะขอฝากเพจหน่อยละกันนะครับก็คือเพจชื่อว่า i p e t x y z นะครับผมนะก็สำหรับใครเนี่ยที่อยากมาดูผม stream เกมนะครับผมนะก็สามารถเข้ามาดูได้ที่เพจนี้เลยนะครับผมนะก็เป็นเพจของผมเองนะครับผมนะเป็นเพจที่สร้างใหม่นะเพราะว่า เพจเก่าของผมเนี่ยมันอ่าโดนบล็อกไปนะครับนะต้องรอเจ็ดวันนะซึ่งผมเนี่ยขี้เกียจรอนะครับผมนะก็เลย สร้างเพจใหม่เลยแล้วกันนะครับนะสำหรับใครที่อยากดูผม live stream เกมนะไม่ว่าจะเป็น One Piece Bounty Rush นะครับผมหรือว่าจะเป็น เอ็น เอ็กซ์ บี นะครับผมนะหรือว่าจะเป็น slamdunk นะครับสามารถเข้ามาดูได้นะครับส่วนใครเนี่ยอยากให้ผม stream เกมไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะ โอเคครับก็ไปดูคลิปกันต่อเลยนะครับอย่าลืมนะครับผมนะลิงก์เพจอยู่ใต้ล่างคลิปนะครับผมนะถ้าไม่เจอนะครับนะอยู่ที่ช่องคำอธิบายเนาะถ้าค้นหาไม่เจอกดเข้าไปตามลิงก์ได้เลยครับผมโอเคไปดูคลิปกันต่อแบบสนุกสนุกกันครับผมไปนะวันนี้ก็จะพามาดู skill ในด้านของมิยางิเรียวตาร่าง advance นะครับผมหรือว่าเป็นร่างอัปเกรดนั่นเองนะครับผมนะก็ อ่าบอกก่อนนะครับว่าของที่จะใช้เนี่ยมันยังไม่เข้ามาให้เปิดเนาะแต่ว่า skill เนี่ยมันมาแล้วนะครับนะผมก็จะมาลองดูให้ลองให้ดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับนะ skill เนี่ยมันจะใช้ได้ด้านไหนบ้างบางคนเนี่ยอาจจะรู้แล้วนะครับเพราะว่าไปดูหลายๆช่องเนาะที่รีวิวจากเซิร์ฟนอกกันนะครับผมนะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็วิธีการที่จะไปอัปเกรดมิงิเรียวตะร่าง advance ได้นะครับผมนะก็คือต้องปลดล็อกตรงนี้ก่อนนะครับคือหลังจากพรสวรรค์เต็ม เต็มรวมตัวซ้อมปลดล็อก เนี่ยก็คือตรงเนี้ยพรสวรรค์เราเนี่ยอัพเต็มร้อยแล้วใช่ไหมทุกคนมันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับก็ต้องไป กดตรงฝึกซ้อมนะครับฝึกซ้อมนะครับก็ต้องกดตรงนี้นะครับเนี่ยต้องไปหานี้นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ได้จากดอกไม้ไฟปีใหม่ซึ่งตอนนี้มันยังไม่เข้ามาเนาะฟังก์ชันยังไม่เปิดใช้งานนะครับนะ ก็ ถ้ากดฝึกสำเร็จเนี่ยก็จะได้ไปอัพเลยนะครับนะนี่ก็เป็น preview ก็คือ skill นั่นเองที่ให้ดูนะครับนะฝึกซ้อมนะครับ หอบัญชาการภายในสนามถนัดใช้ร่างกายที่คล่องแคล่วนะครับผมนะ preview โอเคก็บอกก่อนนะครับทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะว่ามิยางิเนี่ยก็เป็นอ่าลูกหลักของผมเลยก็ว่าได้นะครับเป็นตัวที่ถนัดที่สุดนะครับนะตอนนี้ก็กำลังจะพยายามปั้น อ่าฟูจิมะอยู่นะครับกำลังพยายามจะเปลี่ยนสายไปทางเล่นแนวทางฟูจิมะเนาะเออแต่ว่ายัง steal ไม่ค่อยคล่องมือเท่าฟูจิมะเอ้ยไม่ใช่เท่าไม่ใช่ไม่ใช่เท่ามิยางินะครับผมนะ steal ไม่ค่อยคล่องมือเท่ามิยางิเล่นเท่าไหร่นะครับผม โอเคสำหรับ skill นี้เนี่ยมิยางิเรียวตะในสนามนะครับสามารถใช้ท่านี้ เร็วขึ้น สั้นขึ้นทำการ steal และสามารถใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับผมนะสำหรับ skill นี้นะครับก็คือแบบ โอ้โหโกงแน่นอนนะครับถ้าทำให้ใช้ได้ไม่จำกัดนะครับนะก็มีอย่างนี้เรียวตะ steal อย่างรวดเร็ววิธีเคลื่อนที่ของบอลราวกับได้หยุดหมุนสามารถเก็บบอลได้อย่างง่ายดายอัตราการ steal สำเร็จติดมือคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะ คือแบบว่า โอ้โหสุดยอดมากนะครับนะ มันบอกว่ามันใช้ได้ไม่จำกัดเลยนะครับท่านี้นะ โอเคก็ใช้ตั๋วของมิยางิเนี่ยห้าใบนะครับในช่องของ ulti เนี่ยใช้ประมาณสิบใบเนาะสิบห้าใบนะครับใช้สิบห้าใบอัพสองช่องนะคืออัพช่อง skill นะครับผมนะตัดบอลพิฆาตนะครับแล้วก็จะเป็น ด้านของช่องนี้นะครับผมนะก็คือเวลาหยุดเดินเนาะ skill เร็วดุจสายฟ้านะครับผม โอเคนะครับก็รวมๆแล้วเนี่ยช่องนี้ใช้ประมาณทั้งหมด บัตรฝึกของมิยางิเนี่ยใช้สิบห้านะครับช่องนี้นะไอ้ส่วนพวกนี้ผมจะไม่คำนวณไว้แล้วกันนะครับนะแต่พวกนี้ถ้ารวมๆแล้วที่ผมดูมาใช้ประมาณพันพันพันกว่าพันเจ็ดร้อยกว่าๆนะครับผมนะที่ดูมานะครับก็ ต่อไปนะครับเป็น skill จ่ายเร็วเนาะ เทปจ่ายเร็วไม่มีอะไรมากนะครับมีแค่ให้ใช้บัตรฝึกอัพเฉยๆเนาะไม่มีใช้บัตรฝึก skill ของมิยางิเรียวตะเนาะโอเคช่องนี้ไม่มีอะไรมากนะครับต่อมาครับก็จะเป็นในช่องของตัดบอลมายาเนาะก็มีนะครับตัดบอลมายาใช้เจ็ดใบนะครับผมนะ อ่าโดยตัดบอลแล้วเราจะส่งให้เพื่อนเลยนะครับนะสำหรับมิยางิเรียวตะนะครับหลังจากตัดบอลเสร็จนะครับมีโอกาสสำเร็จระดับหนึ่งที่จะส่งบอลให้เพื่อนที่อยู่ในขอบเขตโดยตรงนะครับผมนะคือโดดตัดแล้วไม่เก็บบอลไว้เองเหมือนร่างเก่าที่เข้าไปตัดนะครับอันนี้ก็คือจะมีโอกาสส่งบอลให้เพื่อนนะครับผมนะ มีโอกาสส่งบอลให้เพื่อนในระดับหนึ่งนะครับฮะให้เพื่อนอยู่ในขอบเขตโดยตรงนะครับใช้บัตรฝึกเจ็ดใบนะครับนะบัตรฝึก skill มีอย่างนี้เจ็ดใบนะครับตรงนี้ก็เป็น อ่าใช้สามสิบใช้สี่สิบใช้ห้าสิบโอเคก็ไปคำนวณกันเอานะครับอย่างที่บอกก็พันกว่าๆนะครับพันเจ็ดนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปให้แล้วกันนะว่ามันใช้เท่าไหร่นะครับผมนะ นี่นะครับนะก็ตามนี้เลยนะครับรูปสำหรับอ่าของมิยางินะครับใช้ทั้งหมดนะครับนะในการอัพร่าง advance เนาะ โอเคครับต่อมาก็จะเป็น skill เลี้ยงบุกรวดเร็วเนาะ เลี้ยงบุกรวดเร็วนี่เยอะมากเลยนะครับนะมีให้อัพหลายช่องเลยนะครับก็จะเป็น ใช้เลี้ยงบุกรวดเร็วเมื่อไม่ได้ควบคุมทิศทางมิยางิเรียวตะจะย่อตัวต่ำสุดนะครับผมและเลี้ยงบอลกระแทกพื้นไปข้างหน้าเลี้ยงบุกทันทีนะครับ จะย่อตัวต่ำสุดแล้วก็เลี้ยงบอลกระแทกพื้นไปข้างหน้าทันทีเมื่อไม่กดปุ่มทิศทางบังคับ skill นะครับต่อมานี่ก็เป็น กดสองทีนะครับคือเลี้ยงบุกรวดเร็วแล้วก็ jump shoot พลิกแพลงนะครับก็จะ พุ่งตรง jump shoot เดี๋ยวไม่ให้ jump shoot พลิกแพลงติดฟูจิมะต้องขออภัยนะครับผมนะก็ skill นี้นะครับก็กดเลี้ยงบุกรวดเร็วนะครับแล้วก็กด shoot พุ่งตรงขึ้น shoot นะครับผมนะก็จะหยุดนะครับไม่ขึ้นไป layup นะครับผมนะไม่แบบขึ้นไปยังไงเขาเรียกว่าอะไร layup มั้ง ที่แบบของอันแรกใช่ไหม ที่แบบเข้าไปเลี้ยงแล้วก็เข้าไปเออเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับทุกคนนะเข้าไป layup เออถูกแล้วนะครับผม layup คล่องแคล่วเนาะอันนี้จะหยุดนะครับผมนะเพื่อไม่ให้แบบโดน steal ได้ง่ายขึ้นแต่ก็ต้องดูนะครับเราก็ต้องเดาทางนะครับว่าเขาจะตบเราได้หรือเปล่านะสำหรับใน rank สูงๆเนี่ยเนาะ ครับต่อมาอันนี้ก็จะเป็นเลี้ยงบุกรวดเร็วแล้วก็ท่าหลอกพุ่งตรงนะครับท่านี้ก็โอเคนะสำหรับผมอะ เอาไว้หลอกจะ shoot ได้เลยนะเหมือนจะอ่าจำพุ่งตรงขึ้นชูตนะครับนะแต่ว่าเราจะพุ่งหลอกแทนนะครับผมนะ อืมโอเคท่านี้โอเคนะครับก็เมื่องี้เร็วตานะครับระหว่างคุม มีอย่างนี้เร็วต่างนะครับระหว่างตะลุยความเร็วสูง แต่บอลท่าหลอกพุ่งไม่ใช่แต่บอลนะครับแต่ปุ่มท่าหลอกพุ่งตรงจะใช้ท่า layup ในพริบตาเมื่อพุ่งเข้าไปด้านข้างหน้านะครับผมนะต้องขออภัยนะครับนะพูดมึนๆนิดนึงนะพอดีเพิ่งตื่นนะครับผมนะยังไม่ได้ล้างหน้าแปรงฟันเลยนะครับนะต้องขออภัยด้วยนะครับ เออนะครับนะแต่ว่าก็พยายามทำให้ดีที่สุดแล้วนะครับอันนี้ก็ใช้บัตรฝึก skill ผมมีอย่างนี้สิบใบนะครับส่วนอันนี้ใช้หกใบเป็นสิบหกใบแล้วนะครับผมอันนี้ก็ใช้สิบใบเป็นยี่สิบหกใบนะครับท่านี้นะครับก็จะเลี้ยงบุกรวดเร็วท่าหลอกพุ่งตรงอ่ะ อ๋ออันนี้ทำไปแล้วอันนี้บอกไปแล้วเมื่อกี้เนาะอืมอันนี้ก็ บอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช้ทั้งหมดช่องนี้นะครับนะใช้ทั้งหมดประมาณยี่สิบหกใบนะครับสำหรับเลี้ยงบุกรวดเร็วเนาะถ้าช่องนี้นะครับต่อมานะครับวิ่ง สกัดบอลเนาะ โอเคครับวิ่งสกัดบอลก็ตรงนี้เนี่ยใช้บัตรฝึกของ เมียงีเนี่ยแปดใบนะครับบัตรฝึก skill นะครับถ้าขัดขวางเตะ แต่ ถ้าขัดขวางและตัดบอลเนาะมีอย่างนี้เร็วต่างนะครับจะสกัดเลี้ยงบุกของคู่ต่อสู้ให้เอนตัวหยุดกับที่หรือล้มสามารถวิ่งสกัดบอลอย่างมีพลังในพริบตา steal จากคู่ต่อสู้ในทันทีนะครับนะใช้แปดใบนะครับสำหรับช่องนี้นะครับไม่มีอะไรมากนะครับใช้แค่แปดใบเท่านั้นนะครับ โอเค เคปต่อมาก็จะเป็นช่องสุดท้ายแล้วเนาะจะเป็นในด้านของอ่า ในด้านของท่าหลอก layup นะครับหลอก layup มีสองท่านะครับที่ต้องอัพนะครับผมก็คือจะเป็นท่า ท่าหลอกส่งบอลเนาะก็จะทำเหมือนชูตแล้วก็หลอกส่งได้นะครับท่านี้เป็นอ่าเป็นเหมือนไฮไลท์เลยนะครับเป็นเหมือนฟูจิมะเลยนะครับนะสามารถแบบทำให้ตัวมันเก่งขึ้นได้มีอะไรมากขึ้นเลยนะครับนะสำหรับฟูจิมะเนี่ย ไม่ใช่ฟูจิมะ มีอย่างนี้เออติดมาจากฟูจิมะเมื่อกี้นะครับต้องขออภัยท่านี้ใช้สิบใบเนาะ นี่ครับผมท่านี้ก็ จะเป็นท่าหลอก layup แล้วก็ชูตสายฟ้านะครับผมนะมีอย่างนี้เรียวต่างในสถานะสายฟ้าพิฆาต ระหว่างใช้ท่าหลอก layup แต่ปุ่มชูตสายฟ้าจะ back step ที่เร็วขึ้น ทำการชูตนะครับผมนะ ท่าทางใหม่ชูตสายฟ้านะครับใช้สิบบัตรฝึกนะครับผม ก็ใช้ประมาณยี่สิบนะครับช่องนี้นะครับนะโอเคเดี๋ยวก็จะขึ้นให้อีกรอบนะครับสำหรับในด้านของอ่าของที่ต้องใช้ทั้งหมดนะครับสำหรับฝึกมิยางิเนาะสำหรับเอามิยางิร่าง advance นะครับนะทั้งหมดที่ต้องใช้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ โอเคแต่ก็ต้องเสียตังค์อัพอยู่ดีนะต้องเสียตังค์ไปจุดพลุอยู่ดีนะครับผมนะเออผมก็แบบ น่าจะไม่ได้นะครับต้องรอเข้าวงล้อแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้าวงล้อตอนไหนนะครับผมนะตอนนี้มีค่าอยู่สี่สิบห้ายังค่าโชคนะครับ ก็ต้องรอมันจะเข้าวงล้อตอนไหนผมจะได้เล่นตอนนั้นแหละนะครับนะไม่น่าได้เล่นร่าง advance เร็วๆแน่นอนนะครับนะจบกันไปเท่านี้นะครับนะสำหรับใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบนะครับก็อย่าลืมกด dislike นะครับผมนะผมจะได้รู้นะว่าจะมีคนชอบหรือคนไม่ชอบนะครับนะ ใครไม่ชอบก็กด dislike ไว้ได้นะครับนะสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับผมไปละ